เอาละบ่ ก่อนจะกลับนะคะ เดี๋ยวกะมา เบิ่ง การลำ อาจสิสอนการลำสิสอนนี่ล่ะ ให้หนูไปเปิดเบิ่งคลิปนำนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปไปนำเนาะ <coughs> อันนี้คือกลอนไหว้ครู อันดับแรกเราต้องเรียนกลอนไหว้ครูก่อนนะคะ การเป็นหมอลำมันก็ต้อง มีครูมีบาขึ้นฮ้านสูงลงฮ้านต่ำเพิ่นว่ามันก็ต้องไหว้อ้อย่อครูการเป็นหมอร้องหมอลำแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องเรียนกลอนนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากลอน ลำทางสั้นหรือว่ากลอนลำประยุกต์เวลาเห็นบ่เขาสิ ลำประยุกต์คือมันมีดนตรีมีกลองมีกีตาร์มีเบสอิหยังเขามาใส่นะคะประยุกต์ผสมผสานตั้งแต่สมัยก่อนลำทางสั้นเขาก็สิลำใส่แคน แคนดวงเดียว สิมีทั้งสั้นทั้งยาวทั้งยาวก็ลำลองเนี่ยทั้งสั้นนี่เขาก็มีจังหวะก่อนเดินเดินก่อนจังหวะเขาเอิ้น นี่เขาเอิ้นซอยโอนะคะต้องมีโอละนอซะก่อนอันดับแรกต้องโอละนอให้มันเป็น นะคะเดี๋ยวให้ หนูไปทำการบ้านให้ไปฟังในไก่ ว่าแม่โอจั่งใด ทำความเข้าใจกับมันแล้วก็พยายามลองดูแล้วก็กลับมาเดี๋ยวแม่สิให้โอให้ฟังแล้วก็จั่งสิสอนอีกเทื่อหนึ่งนะคะ โอละนอ สำหรับคนที่โอว่าในเป็นหัดใหม่เอาแค่นี้ก่อน แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ข้าลำมือนี้จงมาปกมาบัง จงมากังมา เหลื่อม ยามลำ ร้อง โอ้ยอีกได้บาทนี่ มาโอยลงอีกได้บาทโอ้ยลาโน พระคุณ เอ๋ย อันนี้เดินกลอนมานี่เดินกลอนที่ขีดไว้นี่คือ เป็นการลงจังหวะนะคะแต่ละหม่อง อยู่ในนี่อาจสิบ่คืออยู่ในไก่ปานใดนะคะหนูก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าอยู่ในไก่นี่คือมันเป็นความลำ แต่ว่าอยู่ในนี่มันสิเป็นความเขียน เฮาอาจสิได้ใส่ซอยอันคุณนั่นเด้อ เพื่อเป็นหยังคือได้ใส่ซอยเข้าไปเพื่อจะให้มันได้ลำง่ายขึ้น เนาะ เพื่อจะ มันจะได้ลำง่ายขึ้นแล้วมันสิลงจังหวะ ได้เฮาก็ต้องใส่ซอยใส่หยังเข้าไปเพื่อจะ ให้มันม่วน และแม่นว่าคุณนายคันสาธุเด้อค่ะจังย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งคุณบิดา อาจารย์ข้าจังยกใส่เก่าทวินไว้วางเสียนเทียน เทียนขันนาคอนิมนต์หนอป่องของอาจารย์สั่งไว้เติมตั้งเติมแถมคอนั่นแล้วขอให้แนมเห็นว่าคอนั่นแล้วแม่จิก็ใส่เข้าไป ตอนนี้มันขอให้แนมนำขาโลด ขอให้แนมนำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอ เด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยามเบาอย่าจนอีกอย่างหนึ่งฝูงหมู่คนมานี่คณะนาหน่อยให้ไผได้ยินกล่าวย้องข้างโอ้โอ้นำขอนั่นแล้วนั่นเห็นว่าขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเวียนพางอาจสิได้เติมเข้าไปเพื่อจะให้มันล่ำได้ง่ายขึ้น บางทีเด้อบางทีเด็กหนุ่มน้อยสาวแสแก่สมขอนั้นแล้วขอให้จิตกระจอดมหลงที่ทางมือคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณพระสงฆ์องค์การนิมุสามเณรน้อยมาขอลิงอย่าไปเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอในคณะมือนี้สิลำยิงแข่งขันขุดนักนั่นมวนอยู่ในดินอีกคุณสินนีสนอคุณทำเวทมนต์กลตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมเตรียมตัวทุกสิ่งปิงคาลาป่าเจ้าทางอรหานวาย วายทุกสั้นคุณบ่บิดาคุณครูบาสารนอจัวเนน หมู่เทศอยู่ในธรรมพระสยามผู้นั้นเวสภูมิเป็นใหญ่เบอร์นี้เด้อค่ะประดับดอกไม้ผู้สาวให้แก่นธรรมทุกสิ่งลำเห็นบ่แม่มาเติมใหม่เด้อหมองนี้ทุกสิ่งลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์ขอให้มานิมิตแก่ตนโตขาคุณครูบาสารนอคุณอ คุณออขอให้นำมาสอยอะไรตกตำต้อยถอยลาทาเสียทาเสียถอยลาทาเสีย <coughs> มันสิ แม่ส่งให้มันสิมีปฏิภาณไหวพริบนะคะคือการเว้า ในการเว้า
ค่ะ
มันสินอกเหนือจากที่หนูเขียนก็คือหาหนูไปลอกเอา ฟังเป็นไกด์เป็นตัวอย่างเป็นเขาเรียกว่า ให้ฟังเป็นแนวทางนะคะในการเว้าเว้าแบบใดมันจะคือหมอลำมันสิแหม เว้าคือหมอลำกับเว้าคือคนธรรมดามันก็บ่คือกันนะคะเว้าจั่งใดให้มันคือหมอลำให้มันม่วนให้มันคือลำหั้นล่ะเว้าจั่งใดมันคือลำหยุดสต็อปไว้ซะก่อนสำหรับฝ่ายแคนแม่นบ่ล่ะสมมุติเราลำใส่แคนเนาะมีหมอแคนแต่ถ้าบ่มีหมอแคนก็บ่เป็นหยังเราก็ลำไปเลยลวงเลยก่อนอื่น10 นิ้วของน้องสาวหล้าชื่อหยังล่ะเราก็ใส่ชื่อเราเข้าไปแม่คิดชื่อได้หรือยังนั่งอยู่นี่ <laughs> ก็ว่าไปสายรักมื้อนี้ขอกราบขอไหว้ไปทั้งขอกราบนมัสการเฮาก็ต้องเรียงลำดับมาว่าเฮาต้องกราบผู้ใดก่อนไหว้อยู่ในวัดในว่าในวัดวาอารามกะขอกราบขอไหว้ไปทั้งพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ซึ่งเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในวัดวาอารามของพี่น้องเบิดสุกูสุคนมื้อนี้ตลอดทั้งต่อสองรองลงมาขอกราบขอไหว้มันก็ต้องมีไหวพริบอะนะความเว้าเฮาอะเฮาสามารถสิพลิกแพลงเว้าไปแนวใดก็ได้บ่ได้แม่บ่ได้ฟิกว่าต้องเว้าคือแม่จั่งซี้นะแต่ว่ามันเป็นแนวทางในการพูดเหมือนเฮาสิเว้าเห็นผู้บ่าวอยู่หน้าร้านจั่งซี้โอ้ยคุณพี่ของเฮามื้อนี้ก็จะแม่นหล่อน้อมีเมียแล้วไปนี่มันก็เป็นหมอเว้าแบบหมอลำแม่นบ่ล่ะมีเมียแล้วไปอ้ายชายเฮาคันบ่มีน้องก็ขอสอนจักคนแหน่เด้อค่ะฝากไว้แหน่เด้อหมอร้องหมอลำมื้อนี้ก็ได้มีก็สั่งเถาะเนาะอ้ายเนาะขอเป็นแม่น้อยก็ได้ดอกก็เว้าหยอกเว้าหยังก็ทำท่ามันเป็นไหวพริบของเราในการพูดนั่นแหละไหวพริบอยู่เทิงเวทีพันเนาะพอเว้าจบ บาดนี้เกี่ยวผู้บ่าวด้านหน้าเวทีสักก่อนผู้บ่าวเมียเผลอขอเสียงผู้บ่าวเมียเผลอหน่อยค่ะมีบ่น้อเมียเผลอแล้วเจอกันนะคะที่รักของคนอื่นแล้วก็ว้าวไปปฏิภาณไหวพริบของตัวเองนะคะความเฉลียวฉลาดบางคนบ่ได้เสียงดีดอกแต่เขามีความเฉลียวฉลาดเขาเว้าเป็นเขา entertain ได้นี่ล่ะเขาก็ต้องใส่เขาก็ต้องหาจุดเด่นของเราให้มันได้นะคะก่อนเกี่ยวผู้บ่าวในวงก็บ่ได้ต่างกันลูกก็คือจังหวะเดียวกันเป็นจังหวะลำทางสั้นหรือกลอนประยุกต์แค่ว่าทำนองท่วงทำนองตัวนี้มันสิสลับกันกับเพลงเขาเอิ้นว่าสลับกันกับเพลงนะคะและแม่นว่าคุณนายคันเหลียวเห็นหน้าบ่าวผู้มาฟังลำสงามกูงามของงามของและเด้เด้ชายเอ่ยมีผู้จองแล้วบ่ขอเกี่ยวเนชายเส้นเสียดายลูกชายของใครเห็นบ่สิมีเพลงมาอยู่บ้านนายน้องขอไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาหวานฉ่ำมีเป็นประจำแล้วบ่นอพี่มีกะมีอยู่บ้านบ่กลัวอย่าละซ้ำแฟน ขอโทษแทนถ้าหากแฟนคุณมีน้อง รักพี่จึงได้มาขอวอน วอนหลายแท้บ่เหลียวแลมาลำหรือน้องเป็นหมอลำอาชีพพอส่ำนี้โตเจ้าบ่สนเลาะ ซอกคนมาตั้งแต่นานๆ เลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆ โอ้สงสารนางลำจังผู้มาวอนเกี่ยว ก็สิเป็นเพลงสลับ ใจเดียวไม่มีแลรัก ใจเดียวไม่มีแลรัก แฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจอง หัวใจของน้องยังโสด หัวใจของน้องยังโสด แต่โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้อง ไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนลำจบ สั้นต่ำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มี น้องรักพี่หรือหากบ่พอใจ ไกลหรือไกลก็เป็นให้เหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหาย ถ้าคุณมีลูกชายจะให้นั่งนอนกิน สินสมสร้างมูลมั่งแต่เก่านางสีมองไม่เจ้าเบิดเกี่ยงสุอัน ทางเด้อพี่ส่วนว่าทางน้องมีย่านแต่พี่มีย่านแต่เสียของดีให้พี่ใช้ไปถอย เมียมีเมียพี่ต้องมา เมียมีเมียพี่ต้องมา ถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี ลำก็รีบลำเสีย เอาลำเนี่ยก็รีบลำเสีย ประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำ ไปไหนลูกเมียไปนำ ไปไหนลูกเมียไปนำ คนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เมาก็รีบเมาเสีย เมาก็รีบเมาเสีย ประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไปได้เมา ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า คนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมีย เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินม่วนเบียร์หรือเหล้าเป็นของเมากินม่วนอย่าส่วนบ่าวข้างหาจังเมื่อบ้านแต่งดองไปเมื่อบ้านแต่งดอง สีหน้านวลแคนม่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา ก็คือเฮาเป็นผู้นำนะคะ เฮาก็ต้องคุมวงให้ได้ คุมคน คุมดนตรี คุมแคน นี่ล่ะประมาณนี้ แล้วก็ไปลองเขียนคำเว้าปฏิภาณไหวพริบนะคะ เข้ามาอยู่ในนี้นำเนาะ ให้ไปท่องนะคะ พยายามฟังใกล้หลายๆ หนูต้องจับเสียงคีย์ให้มันได้นะคะ อย่าพลิกไปพลิกมา พยายามเอาเสียงออกมาให้มันสุด ฮ้องออกมาให้มันสุด เสียงจั่งสิอยู่โตนะคะ ไม่ต้องกักเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นการบ้าน ให้ฝึก อาทิตย์หนึ่งได้บ่นี่ ใหม่ๆ อาทิตย์ละกลอนก็ยังดีนะคะ แต่กี้นี่ 2 มื้อต่อกลอนได้แม่ให้เด็กน้อยคุณท่องต้องได้ 2 มื้อต่อกลอน แต่ว่านี่คันมันยากก็บ่ได้บังคับนะคะ คือมันแรกๆ เนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะ ค่อยฝึกไป มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ว่าเราจะขยันบ่ สิมีวินัย เลิกเรียนมาก็ฝึก มื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง สร้างตัวตนตัวเองนะคะ โอเคค่ะ